สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ เหรียญสิบบาทสองสีนะคะ หกสิบเอ็ด วาระนะคะ วันนี้อยู่กันที่ อี พี สี่สิบ ค่ะ วาระที่ สี่สิบ นะคะ ก็คือเหรียญสิบบาทเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ เนื่องในโอกาสวันประสูติครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีค่ะ ลักษณะของเหรียญนะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี ราคา สิบ บาท ไม่ขัดเงานะคะ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับกับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรค่ะ เฟืองจักรสลับกับเรียบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูลวดลายของเหรียญทางด้านหน้ากันก่อนนะคะ ลวดลายของเหรียญทางด้านหน้านะคะ กลางเหรียญ มีรูป มีพระรูปสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรีพัฒดิพงศ์ ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ เครื่องแบบผู้บังคับทหาร มหาดเล็กรักษาพระองค์ ทรงสายสะพาย และประดับ ดาราเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นโบราณมงคลนพรัตน์ ราชวราภรณ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า สมเด็จพระพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของเหรียญทางด้านหลังนะคะ ด้านหลัง กลางเหรียญนะคะ มีตาพระนามสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แห่งวันประสูติองค์เสนาบดี กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สิบ บาท โดยมีจุดกลม คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ วันครบรอบวาระ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันที่ประกาศใช้ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวนการผลิตนะคะ ห้าล้าน ห้าล้านเหรียญค่ะ เหรียญนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านใช้นะคะ เป็น ยู เอ็น ซี ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่สิบ บาทนะคะ แต่ถ้าผ่านใช้แล้วนะคะ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วแต่สภาพของเหรียญนะคะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ